รวมรถซิ่งเล็ตตี้ ออร์ทิซคู่รักไม่ซิ่งก็ซี้ของดอม โดมินิค โทเรโตใน Fast and Furious ทุกภาค
Tell me, what about your women?
ต้องเป็นคนตาถึง มองทะลุสิ่งลวงตาทั้งหลาย เห็นความดีในตัวคน เป็นนางฟ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นนางมารร้าย เท้าติดดิน แต่ต้องไม่รังเกียจ หากมีคราบน้ำมันเครื่องติดตามซอกเล็บ นี่คือถ้อยคำที่ดอมพูดถึงสาวในสเปคของเขา แม้จะเป็นการพูดให้สาวสวยอีกคนหนึ่งฟังโดยไม่ระบุชื่อ แต่เราก็ต่างรู้ดีว่าคนที่เขากล่าวถึงก็คือเลติเซีย ออร์ทิซ หรือเล็ตตี้ สาวสวยสุดซ่าที่เป็นทั้งนักซิ่งมือโปร และช่างเครื่องฝีมือดี เธอเติบโตและคลุกคลีกับดอมมาตั้งแต่เด็กๆ กระทั่งกลายเป็นคู่รักในเวลาต่อมา และก็ดั่งเช่นคำพรรณนาข้างต้นที่ดอมกล่าวไว้ เล็ตตี้เป็นคนที่แรงและร้ายกาจ ทั้งในเชิงวาจาและฝีมือ แต่ขณะเดียวกันก็รักและผูกพันกับดอมมาก เธอชอบเรื่องรถมาแต่ไหนแต่ไร จึงเห็นเธอทั้งเคยทำงานที่อู่รถ และยังออกลุยกับดอมและทีมทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการซิ่งหรือการปล้น แม้บางครั้งเธอจะแอบกังวลอยู่บ้าง แต่สิ่งที่ยืนยันได้ดีว่าเธอรักดอมมากก็คือ การติดต่อหาเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ อย่างไบรอัน โอคอนเนอร์ โดยเสนอจะเป็นสายสืบแฝงตัวเข้าไปในแก๊งค้ายา และกับการลบล้างความผิดในคดีต่างๆของดอม เพื่อที่เขาจะได้กลับบ้านอีกครั้ง แต่ที่เธอไม่คาดคิดก็คือ เหตุการณ์รถคว่ำซึ่งทำให้ใครๆต่างก็คิดว่าเธอเสียชีวิตไปแล้ว แต่ทว่าความจริง เธอเพียงแค่ความจำเสื่อม ตอนนั้นเองที่เธอถูกโอเว่นชอว์วายร้ายมือพระกาฬดึงตัวไปร่วมแก๊ง การได้กลับมาพบกับดอมอีกครั้ง แม้ตอนแรกเธอจะยังจำเขาไม่ได้ แต่ก็ทำให้เธอสับสนอยู่บ้าง แต่การพบกันกับดอมอีกครั้งในการซิ่งอันแสนคุ้นเคย และการที่นับวันโอเว่นชอว์ยิ่งทำอะไรเลยเถิดไปจากที่เคยตกลงกันไว้ ตบท้ายด้วยการที่ดอมยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยเหลือเธอ เล็ตตี้จึงตระหนักว่าดอมน่าจะเป็นครอบครัวและบ้านที่เธอลืมเลือนไป เช่นเดียวกับที่เธอบอกไบรอันว่าไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดที่เธอต้องมาเจอเรื่องร้ายมากมาย เพราะไม่มีใครสามารถบังคับให้เธอทำในสิ่งที่เธอไม่อยากทำได้ และเมื่อพี่ชายของโอเว่นชอกลับมาล้างแค้น เล็ตตี้ที่เริ่มฟื้นคืนความทรงจำทีละนิดทีละหน่อย ก็กลับมาร่วมทีมนักซิ่งเต็มตัวอีกครั้ง ระหว่างภารกิจที่อาบูดาบี เธอก็จำได้อีกครั้งว่าแต่งงานกับดอมแล้ว แต่ล่าสุดระหว่างการฮันนีมูน ความท้าทายใหม่ก็มาเยือนในรูปแบบของวายร้ายสาวจอมวางแผน ไซเฟอร์ ซึ่งทำให้ดอมถึงขั้นต้องทรยศเธอและครอบครัว ในการจับเอเลนาและลูกเป็นตัวประกัน แต่สุดท้ายก็ได้เดกาดชอมาช่วย จึงทำให้ดอมเป็นอิสระกลับมาช่วยเล็ตตี้และทีม จนทำลายแผนการของไซเฟอร์ลงได้สำเร็จ และกลับมาเป็นครอบครัวนักซิ่งพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง
Everyone, meet Brian.
The Brian. Welcome to the family, Brian. Okay, I guess it's my turn to say grace. We thank you for giving.
ถึงจะเป็นอีกตัวละครที่เด่น แต่ก็เชื่อว่าหลายๆ คนคงไม่ได้สังเกตและจดจำรถซิ่งที่สาวห้าวอย่างเล็ตตี้เคยขับได้ทั้งหมด งานนี้เลยถือโอกาสรวบรวมมาให้ได้ชมกัน เริ่มต้นด้วย Honda Civic อี เจ วัน เอส ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม สีดำแต่งนีออนไฟสีเขียว ที่โผล่ครั้งแรกใน Fast and Furious หนึ่ง ในฉากปล้นรถบรรทุก โดยทั้ง สาม คันถูกขับโดย โดมินิค โทเรโต ลีออน และเล็ตตี้ ออร์ทิซ เรียกได้ว่าทำเอาคนดูตื่นตาตื่นใจกันมากๆ กับการโชว์ขับหลบหลีกสิ่งกีดขวาง ลอดหลบอยู่ใต้รถบรรทุก ในช่วงท้ายของเรื่อง ความพยายามของพวกเขาก็ล้มเหลว และรถซีวิคของเล็ตตี้โดนรถบรรทุกชนจนพลิกคว่ำ รวมถึงซีวิคของโดมินิกที่ไม่สามารถใช้งานได้อีกเช่นกัน คงเหลือแค่รถของลีออนที่เหลือรอดจากทั้ง สาม คัน Honda Civic อี เจ วัน มาพร้อมชุดแต่ง Vader Style และ วี ไอ เอส Racing Bomber จี ที เข้ากับตัวถังสีดำดุ เครื่องยนต์ B Series หนึ่งจุดแปด วี เทค และติดตั้ง ที หกสิบหก Turbo กับชุดไนตรัส ปรากฏในช่วงต้นเรื่องอีกคันก็คือ Nissan Silvia รถสปอร์ต สอง ประตูจากแบรนด์นิสสันที่มีการผลิตมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ยุคแรกคือช่วงปี หนึ่งเก้าหกสี่ ถึง หนึ่งเก้าหกแปด และยุคหลังระหว่างปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ถึง สองพันสอง ซึ่งในตลาดแต่ละประเทศจะใช้ชื่อเรียกแตกต่างกันออกไป เช่น ในตลาดยุโรปใช้ชื่อว่ารุ่น สองศูนย์ศูนย์ เอส เอ็กซ์ ส่วนในตลาดอเมริกาเหนือจะเรียกว่า Nissan สองสี่ศูนย์ เอส เอ็กซ์ ซึ่ง Nissan สองสี่ศูนย์ เอส เอ็กซ์ สีแดงที่เล็ตตี้ขับในตอนต้นเรื่องเป็นตัวปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ซึ่งเธอก็ได้โชว์ซิ่ง กดนอส เหยียบชนะคู่แข่งในฉาก Race War และใน Fast and Furious สี่ กับเจ้า Plymouth Road Runner ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ รถขนาดกลางที่ผลิตขึ้นระหว่างปี หนึ่งเก้าหกแปด ถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ โดยเป็นฉากที่เล็ตตี้เกิดอุบัติเหตุ และทำให้ใครๆเข้าใจว่าเธอเสียชีวิตไปแล้วนั่นเอง และใน Fast and Furious หก ในช่วงต้นเรื่อง เล็ตตี้ก็ได้ขับ Jensen Interceptor ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ตัวถังสีเทา รถยนต์ British Sport ขนาดเล็กที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ Jensen Motor ผลิต Interceptor ออกมาในช่วงปี หนึ่งเก้าหกหก ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดหก แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปกลายเป็น Interceptor ที่มีความแรงในแบบเครื่องยนต์ หก กระบอกสูบเรียง ภายใต้กระโปรงหน้าคือเครื่องยนต์ขนาด สามแปดสามถึงสี่สี่ศูนย์ ลูกบาศก์นิ้ว Chrysler วี แปด และในช่วงกลางๆเรื่อง เล็ตตี้ก็ได้ขับมันมาลงแข่งกับ Dodge Charger Daytona ของดอม บนถนนที่กรุงลอนดอนอีกด้วย และถ้าสังเกตดีๆ ในฉากก่อนที่เล็ตตี้จะลงแข่งรถกับดอม จะเห็นว่าเล็ตตี้ได้รับของจากชายคนหนึ่ง ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นกุญแจรถและเงิน ก่อนที่เธอจะเดินไปปิดประตูรถ Spyker C แปด Spyder Spyker C แปด Spyder เป็นรถแบบเปิดประทุน โดยเป็นรถที่ใช้โครงสร้างตัวถังแบบ Space Frame ผลิตจากอลูมิเนียมทั้งคัน และภายในตกแต่งแบบหรูหรา ห้องโดยสารภายในและพื้นที่เก็บสัมภาระเย็บหนังบุนวมทั้งหมด ประตูรถเปิดแบบปีกนก เครื่อง วี แปด สูบ สี่จุดสอง ลิตร เป็นเครื่องจาก Audi กำลังสูงสุด สี่ร้อย แรงม้า เกียร์ธรรมดา หก สปีด ทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย อยู่ที่ สี่จุดห้า วินาที เกียร์ หก จังหวะ และในช่วงต้นเรื่อง Fast and Furious เจ็ด เล็ตตี้ก็ได้ขับ Plymouth Barracuda ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ในฉากแข่งกับ Audi อาร์ แปด โดยเล็ตตี้สามารถเอาชนะไปได้อย่างกินหมูที่ Race War Plymouth Barracuda เป็นรถ สอง ประตูแบบ pony car คลาสหนึ่งของรถอเมริกัน หมายถึงรถขนาดเล็ก ราคาไม่แพง แต่ดูมีสไตล์สปอร์ต ที่ Plymouth ผลิตในระหว่างปี หนึ่งเก้าหกสี่ ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ และยังมีช่วงหนึ่ง ซึ่งเป็นอีกฉากที่ถูกตัดออก เล็ตตี้ได้ขับรถรุ่นนี้ไปโรงพยาบาล ในช่วงที่เธอยังไม่หายดีจากอาการความจำเสื่อม ระหว่างที่เธอขับรถ เธอได้รับโทรศัพท์จากพยาบาลบอกว่า ในแฟ้มเธอใช้ชื่อว่าเล็ตตี้ โทเร โต
I just wanted to let you know I think I was able to find your records. The problem was that you were listed under a different name. It wasn't Letty Ortiz. It was Letty Toretto.
ในช่วงกลางๆเรื่อง Fast เจ็ด เล็ตตี้ก็ได้ขับเจ้า Dodge Challenger SRT ปี สองพันสิบเอ็ด สีเขียว ในฉากปฏิบัติการชิงตัวแฮกเกอร์สาวแรมซี่ ผู้สร้างตาเทพ ในฉากเหินฟ้าลงมาจากเครื่องบิน และอีกฉากเด็ดที่ขับรถโฉบไปช่วยไบรอันที่ริมหน้าผา
You good?
และอีกหนึ่งคันในช่วงกลางๆเรื่อง ฉากทีมซิ่งตะลุยอาบูดาบี สาวเล็ตตี้ก็ได้ขับ Dodge Viper SRT สิบ รุ่นปี สองพันสิบสี่ หรูหราสวยดุดันเอามากๆ และอีกครั้งกับเจ้า Plymouth Barracuda ในฉากซิ่งบนถนน แอล เอ ช่วงท้ายเรื่อง ที่เธอขับมันไปรับแรมซี่ ซึ่งกำลังพยายามแฮกเข้าระบบตาเทพ สุดท้ายโดนจรวดจากโดรนฝั่งศัตรู ยิงท้ายจนไฟลุก โชคดีที่ได้ฮอปโผล่เข้ามาช่วยได้ทันเวลา
No way.
เมื่อเข้าสู่ Fast and Furious แปด เล็ตตี้ก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ Harley-Street 750 คอยกั้นรถตามแยกในฉากที่ดอมแข่งรถกับรันโด นักซิ่งที่เร็วที่สุดในคิวบาก่อนเข้า เรื่อง
I don't know. Let's go.
ต่อมาเล็ตตี้ก็ได้ขับ Dodge Challenger SRT Demon สองพันสิบแปด ในการบุกชิงอาวุธ อี เอ็ม พี ร่วมกับดอม เทส โรมัน และฮอปส์ที่เบอร์ลินเยอรมนี
E M P, other than
และในช่วงกลางๆของเรื่องกับฉากการไล่ล่าจับตัวดอมที่ขโมยกระเป๋ายิงนิวเคลียร์ เล็ตตี้ก็ได้ขับ Chevrolet Corvette C สอง Custom รถสปอร์ตสีแดงสุดเซ็กซี่ Chevrolet Corvette C สอง Stingray จากยุค หกสิบ เป็นแนว custom โดยยุคนั้นมีเครื่องยนต์ให้เลือกตั้งแต่บล็อกเล็กในแบบอเมริกา วี แปด สูบขนาด ห้าจุดศูนย์ ลิตร ไปจนถึง Big Block วี แปด สูบขนาด เจ็ดจุดศูนย์ ลิตรมีพละกำลังเกินกว่า สี่ร้อย แรงม้า จัดว่าเป็นรถที่บ้าพลังไม่น้อย และในความเป็นจริงก็คงไม่น่าจะด้อยไปกว่ารถของดอมเท่าไหร่นัก แต่สุดท้ายก็โดนดอมดึงจนรถพลิกหมุนหลายตลบ เมื่อเข้าสู่ท้ายเรื่อง Fast แปด เล็ตตี้ก็ได้เลือกเจ้า Rally Fighter มาขับลุยฉากแอคชั่นสุดมัน ต่อสู้กับเรือดำน้ำที่ไซเฟอร์ขโมยมาบนพื้นน้ำแข็ง โดยเฉพาะฉากที่ใช้โช้คดีดตัวพุ่งทะยานหนีออกจากก้อนน้ำแข็ง อย่างเท่เลย Rally Fighter เป็นรถ crossover ทรงคูเป้ ยกสูงแบบเดิมๆของ Local Motors ผู้ผลิตรถยนต์รายย่อยของสหรัฐ คันนี้ก็มีดีไซน์ที่โหดเหลือกินเหลือใช้ ส่วนเรื่องลุยไว้ใจได้ด้วยเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด หกจุดสอง ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุดถึง สี่ร้อยสามสิบ แรงม้า และแน่นอนว่าราคารถของเล็ตตี้คันนี้ก็ไม่ถูกอีกเช่นกัน เพราะรถ Rally Fighter เดิมๆจากโรงงานนั้น เริ่มต้นที่ เก้าหมื่ เก้าพันเก้าร้อย ดอลลาร์ หรือราวๆ สามจุดห้า ล้านบาทแล้ว ส่วนใน Fast and Furious เก้า ตามภาพโปสเตอร์ สาวเล็ตตี้ก็ยืนอยู่ข้างหน้ารถมอเตอร์ไซค์ Yamaha Y Z สี่ห้าศูนย์ F รวมไปถึงฉากใน trailer ที่ออกมา ที่เธอกำลังขี่มอเตอร์ไซค์เหินมา แล้วโดนรถพุ่งชนกลางอากาศจนเสียหลัก แต่ดอมก็ขับรถมารับไว้ได้ทัน ซึ่ง Yamaha Y Z สี่ห้าศูนย์ F ก็เป็นมอเตอร์ไซค์สายวิบากที่ดัดแปลงโดยเฉพาะ ใช้เครื่องยนต์มาตรฐานจากโรงงาน มีขนาดความจุ ห้าร้อย ซีซี สี่ สูบ สี่ วาล์วไทเทเนียม ส่งกำลังด้วยเกียร์ ห้า สปีด และในตัวอย่างถ้าสังเกตดีๆ เราจะได้เห็นเล็ตตี้ขับรถของมีอาอย่าง Chevrolet Nova SS ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ในบางฉากอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีมอเตอร์ไซค์อย่าง Harley Davidson XR หนึ่งพันสองร้อย ซึ่งเป็นทรง Sportster มาพร้อมเครื่องยนต์ V-Twin สี่สิบห้า องศา ความจุ หนึ่งพันสองร้อยสอง ซีซี กำลังสูงสุด เก้าสิบเอ็ด แรงม้า และมีแรงบิดสูงสุดอีก หนึ่งร้อย นิวตันเมตร ที่ สามพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาที ซึ่งออกแบบมาเพื่อมันโดยเฉพาะอีกด้วยแม้แต่โช้คหน้าหัวกลับโชว่าขนาด สี่สิบสาม มิลลิเมตร ซึ่งทางค่ายเองก็ยังไม่เคยใช้กับรถมอเตอร์ไซค์คันไหนของตนมาก่อนเลย ดูเหมือนสาวเล็ตตี้ใน Fast เก้า จะเน้นไปทางสองล้อซะเยอะนะเนี่ย ส่วนจะซิ่งมันขนาดไหนคงต้องไปรอชมพร้อมๆกันในโรงซะแล้วกับ Fast and Furious เก้า
Hey guys. Surprise.
Nice clubhouse.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ ได้ดูก่อนใคร